สวัสดีค่ะวันนี้นะคะดาวก็จะพาท่านผู้ชมนะคะ มาขยายพันธุ์เดฟแอปเปิลค่ะ ให้ได้ยาวๆนะคะ เอาไว้ ปลูกไว้กันฝุ่นกันบังแสงบังลมได้นะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีการที่ดาวจะปลูกให้ดูกันวันนี้เลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะดาวเอา มะพร้าวเนี่ยกาบมะพร้าวค่ะ เอามาแช่น้ำไว้นะคะ เอาแช่ไว้หลายๆวันได้ค่ะ อันนี้ดาวก็แช่ไว้ประมาณ สองคืนแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ และที่เราเก็บมาอีกอย่างหนึ่งก็คือนี่ค่ะ อันนี้เป็นเปลือกหอยโข่งนะคะ น้ำที่นาแห้งค่ะ หอยโข่งก็ตายนะคะ เก็บเปลือกไว้เอามาปลูกได้ค่ะ และดาวก็ไปตัดเดฟมาแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ตัดยาวๆมาเลยนะคะ เสร็จแล้วก็กาบมะพร้าวที่เราแช่น้ำไว้ เสร็จแล้วก็เนี่ยค่ะ ลวดนะคะ เดี๋ยวดาวมาเริ่มทำกันเลยค่ะ ดาวก็จะตัดกาบมะพร้าวของเรานะคะ ให้สั้นๆค่ะ ไม่ต้องยาวมากนะคะ เนี่ย ประมาณเท่านี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ที่เราตัดไว้นะคะ ก็ประมาณนี้แล้วค่ะ เมื่อได้ประมาณนี้แล้วนะคะ เอาหนังกระติกมัดค่ะ มัดแบบนี้นะคะ ส่วนตัวนี้มัดไว้แบบนี้นะคะ ส่วนนี้ค่ะเดฟ เราจะเอา ส่วนที่เป็นใบข้างบนออกนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่เกะกะ นี่เสร็จแล้วเราเอาหนังกระติกมัดก่อนนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่ดิ้นค่ะ แค่นี้นะคะ เมื่อได้มาแบบนี้นะคะ เราก็จะตัดลวดค่ะ ตัดให้ยาวๆหน่อยนะ เพื่อที่เราจะได้เอาไปแขวนได้เลยค่ะ เราก็จะตัดยาวหน่อย เรียบร้อย เมื่อเรียบร้อยแบบนี้แล้ว เราก็จะเอาลวดนะคะ ผูกติด กับตรงนี้ค่ะ กับเดฟที่เราจะปลูกนะคะ เสร็จแล้วเราเอาเดฟที่เราจะปลูกเนี่ย นี่เอาลวดนะคะ แทงเข้าไปกลาง กาบมะพร้าวที่เรามัดไว้นะคะ นี่ ให้ลวดโผล่ขึ้นมาข้างบนนะคะ ดึง นี่ค่ะ ให้เดฟนะคะ เข้าไปข้างในกาบมะพร้าวสับ ให้เข้าไปลึกๆหน่อยนะคะ จะได้ เขาจะได้ออกรากยาวๆค่ะ เมื่อเรียบร้อยแบบนี้นะคะ เราเอาลวดอีกอันมัดข้างบนเลยค่ะ เราจะใช้ลวดนะคะ มัด มัดให้แน่นๆนะคะ เมื่อเรียบร้อยแบบนี้นะคะ ก็จะได้มาเป็นแบบนี้ค่ะ ยาวๆแบบนี้ ทีนี้ เนี่ยค่ะ มีรูอยู่แล้วนะคะ ใส่รูลงไป ที่กับเปลือกหอยของเรานะคะ นี่ มะพร้าวนะคะ ใส่ลงไป ส่วนมะพร้าวที่เหลือเนี่ย อัดลงไปให้แน่นๆได้นะคะ ตัดอัดลงไปอีกได้ค่ะ เนี่ย อัดลงไปอีกได้แบบนี้นะคะ ให้แน่นๆเลยค่ะ แบบนี้นะ เรียบร้อย ทีนี้เราก็เอาไปแขวนได้แล้วค่ะ และนี่ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะได้เดฟยาวๆทันทีค่ะ ข้างบนก็จะเป็นเปลือกหอยสวยๆแบบนี้สามารถเอาไปโชว์ได้เลยนะคะ ถ้าท่านผู้ชมเจอเปลือกหอยโข่งแบบนี้นะคะ เก็บมาเลยค่ะ อย่าทิ้งนะคะ สามารถที่จะเอามาปลูกเดฟสวยๆได้แบบนี้เลยค่ะ สวยกว่าที่ร้านค้าอีกนะคะ ปลูกไว้เยอะๆเนี่ยช่วยดักฝุ่นนะคะ แล้วยังช่วยทำให้บ้านเรามีความร่มรื่นด้วยค่ะ ท่านผู้ชมก็ลองเอาวิธีที่เราทำเนี่ยไปลองทำตามกันดูนะคะ สวัสดีค่ะ